สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับบ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาตกปลาเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่เป็นฝายน้ำล้นอยู่ ที่ชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อครับหลังจากหยุดการหยุดงานมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะย้อนผลกระทบจากโควิดบ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้อง โรงงานสั่งหยุดพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาตกปลาพี่น้องนี่ก็ สิเบ็ดลงไป ได้โดนเติบแล้วพี่น้อง ครับเป็นสัญญาณที่ดีบ่งบอกว่ามีปลากินแล้วพี่น้องน้องบอกแล้ว เดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับนี่ไก่มันดึงหรือยัง ตัวนี้น้องอยู่โรงงานเด้อพี่น้องเด้อมาตกมันดึงนานยัง
นานแล้วเว้ยเนี่ย
ฮะ มันดึงนานหรือยัง
นานแล้วนานแล้ว
ไหนลองยกขึ้นนี้มันถูกหรือเปล่า
มาไป
ฮะ อย่าหลอกนะเว้ย ไหนยกขึ้นนี้มันถูกหรือเปล่า เอาได้พี่น้องได้ เอาตัวหนึ่งก็เอาพี่น้อง โอ้ผ่าว่าสิย้อนแสงในเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ครับโอ้ ในการพี่น้องในการเนี่ย พี่ยังต้องกลางห่มมันห่อนแห้งมา อู้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องใส่ โอ้ปลานิลพี่น้อง เนี่ย สวยๆพี่น้องเอาจับโชว์งามมึง เฮ้ยถ่ายลง YouTube ซะหน่อย เอาหันข้างๆหันข้างๆมันจะตัวใหญ่ ตัวนี้ประมาณ4 นิ้วพี่น้องบ่ใหญ่ปานใดให้เห็นหน้าหน่อยดิ สุดยอดครับพี่น้องครับเดี๋ยวติดตาม ตัวต่อไปว่าสิหมานบ่ครับพี่น้องครับ